สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านและแฟนคลับ All Star เจ็ดหกสี่ ทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับผม All Star เจ็ดหกสี่ วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับ คู่เด็ดผมจะให้เป็นคู่พรีเมียร์ลีกนะครับ นัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ราคาบอลที่ออกมานะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดต่อครึ่งลูกนะครับ เวลาแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบ น.นะครับ สนามการแข่งขันนะครับลอนดอนสเตเดียม มาพูดถึงความพร้อมก่อนเกมนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ของการคุมทัพนะครับของกุนซือเดวิดมอยนะครับ เพิ่งจะบุกเอาชนะอักมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในศึกยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์นะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนที่เพิ่มเข้ามานะครับเว้นจากจานลูก้าสกามาก้านะครับหัวหอกอิตาเลียนนะครับซึ่งยังเดี้ยงอยู่ยาวนะครับรายเดียวเท่านั้น นัดนี้นะครับจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมาพูดถึงทางด้านทีมเยือนนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับ ภายใต้การควบคุมของกุนซือแซมอาราไดนะครับ เพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดนิวคาสเซิลสองประตูต่อสองนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงศึกนะครับ ไม่สามารถใช้งานจูเนียร์ฟีโบได้นะครับ ฟูลแบ็กตัวเก่งนะครับที่ติดโทษแบนนะครับเช่นเดียวกับรุยนะครับไทเลอร์และสจวตนะครับ สามแข้งยังเดี้ยงคาสต็อกอยู่นะครับยังคงรักษาตัวกันอยู่ยกเซตเลยนะครับ คาดว่าบิ๊กแซมนะครับจัดทัพในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับค่ำคืนนี้ ทัศนบอลค่ำคืนนี้นะครับ ลีดยูไนเต็ดนะครับล่าสุดบุกเจ้ามาได้นะครับอย่างน้อย ก็ทำคะแนนหนีตายได้แน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ ล่าสุดที่ว่าบุกเจ้านะครับนิวคาสเซิลสวัสดิกาดงสองประตูต่อสองนะครับ จึงอยู่ภายใต้การควบคุมของกุนซือ แซมอันราไดนะครับ อาจมีเวลาไม่มากนะครับแต่แต่ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับแต่ดูเหมือนทางด้านยูงทองนะครับ จะเริ่มมีสองที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟันทองนะครับค่ำคืนนี้ยูงทองพยองเดชแน่นอนนะครับ แต่เกมนี้นะครับก็ไม่ง่ายและก็ไม่ยากสำหรับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แต่หากนักเตะยังรักษามาตรฐานได้ที่ว่าเกมในบ้านสองเกมล่าสุดนะครับบอกได้เลยคืนนี้นะครับ ขอบอกว่าดับฝันลีดยูไนเต็ดได้แน่นอนนะครับ อันดับที่หนึ่งถึงสี่นะครับได้ไปเล่นต่อในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ อันดับที่ห้าได้สิทธิ์ไปเล่นในรายการยูโรปาลีกอันดับที่สิบแปดถึงยี่สิบนะครับตกรอบนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับผมแนะนำให้ต่อเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ กินเต็มหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ สำหรับท่านไหนที่ต้องการบอลเดี่ยวบอลชุดบอลเต็งบอลต่อนะครับรายการแข่งขัน ในแต่ละวันนะครับพร้อมทัศนคติจากกูรูแนวหน้านะครับ บอลต่อวันนี้วิเคราะห์ผลบอลวันนี้นะครับทำนายบอลล่วงหน้านะครับทีเด็ดเซียนล้มโต๊ะนะครับล้มไม่คว่ำไปเลย มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับ ครอบครัวตัววีนะครับแอดมาได้นะครับ บี เอ แอล แอล เจ็ดหกสี่ นะครับหรือที่ลิงก์ปลอดภัยที่ปักหมุดนะครับ ก่อนจะจากกันค่ำก่อนจะจากกันค่ำคืนนี้นะครับ ผม All Star764 นะครับขอกำลังใจทั้งแฟนคลับทั้งเก่าและใหม่นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปคู่เด็ดนะครับ อยากได้มากกว่านี้นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับครอบครัวออซาออสตานะครับครอบครัวออสตา แอดมินตอบช้ากว่าห้านาทีนะครับลูกค้ารับห้าร้อยนะครับ ฝากสองร้อยรับหนึ่งร้อยนะครับรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อย ฝากแปดสิบเก้ารับสามร้อยนะครับ เล่นครบห้าร้อยรับเสื้อทีมได้เลยนะครับ รับเสื้อบอลสวยๆได้เลยนะครับครบห้าร้อยแจ้งแอดมินรับเสื้อบอลสวยๆได้เลยนะครับสเต็ปตายเจ็ดตัวนะครับรับสามร้อยนะครับ เดิมพันขั้นต่ำสิบบาทนะครับสเต็ปขั้นต่ำสองคู่สูงสุดสิบสองคู่นะครับน้ำสี่ตังนะครับ เครดิตไม่ปรับแจ้งส่วนตัวผมได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกัน ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ